ต้องมีแล้วเนาะ บ่มีสินั่นบ่ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับ ตาในห้วยราช พี่น้องครับ ว่าไปกลับพุ่น <laughs> พี่น้อง จอดอยู่นะ ไอ้ถนนบ่ดีครับผม ถนนเป็นลูกเป็นลังเป็นหยัง เพิ่นก็เลย ทั้ง สท. เทศบาลครับผม เพิ่นมีน้ำใจครับ <laughs> บ่แม่น เพิ่นดูแลประชาชนครับผม หาดินมาเทใส่ให้ได้แล่นง่ายๆ ครับ พุ่นรถขนดินมาแล้วพุ่น แต่ไม่ได้หยัง ถ่ายรูปก่อนดิครับ บ่เข้าใจคือกัน คือถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายกูดู โอ้ เดี๋ยวไปถามมึงกูดู ถามแล้วครับผม เมื่อกี้นี่ เพิ่นบอกว่าต้องถ่ายรูปไอ้ส่งเทศบาลนำครับผม นี่ ก่อนสิเทนี่คือถ่ายขี้ลายขี้ลายก่อน ให้เป็นหลักฐานครับ แล้วเทแล้วแล้วก็ถ่ายอีก ให้เป็นหลักฐานครับผมว่าเท นี่ก่อนเทสิจังซี่ครับผม ขี้ลายขี้ลายจังซี่แหละนี่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> ถนนบ้านผมเด้อนี่ ถนนมาหน้าครับ ก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ บ้านหมู่ใหญ่คำปั่นครับ แต่ว่าก็ทั้งเทศบาลเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วครับผม นี่สิเอาดินเอาหินคลุกลงมา เอ้ย บ่แม่น ลูกรังลงก่อนครับผม แล้วจังสิเอาหินคลุกลงปาหน้าครับผม ไปยังละหั่น โอ้ย ไหลลงขึ้นมาได้ซะเนาะ สิง่ายอีกแล้ว โอ้ รถเพิ่นแฮงครับ โอ้ หินอย่างดีเลย ถอยมา ถอยมา รถไถใส่ รถไถสิมาเกตนี่ ไปไหมเฮาพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับผม ปึ้ม โอ้ย หินอย่างดีเลยพี่น้อง นี่น้องๆ หินคุกเลยครับผมนี่ เอามาใส่ถนนต้องเป็นจังซี่ครับผม นี่ แจ๋วขนาดเลยนี่ เบิ่งหินครับ หินลูกรังครับผม ไงอะ ถ่ายรูปอีกอะ โอ้ย ถ่ายรูปอีกแล้วครับผม หัวกะเทลงไอ้รถเดียวกะถ่ายได้อยู่นี่ โอ้ย ว่านี่เกรดอยู่ ไปครับผม มันเป็นหินผสมดินครับ หินโคก หินเป็นก้อน อย่างดีเลยครับนี่ ดินก็เหนียวๆ เกาะกันดีขนาดครับ รถแล่นไปแล่นมาแน่นปึ๊ก มีรถคันเดียวบ่ขนอยู่นี่ ไปแล้วครับ บ่แม่นดอกเว้ย มีรถคันเดียวขน มาแล้วครับผม รถไถ รถไถสิมาเกรดครับ มันต้องเกรดครับผม เอามาคันหนึ่งต้องเกรดเข้ามา รถจั่งสิถอยมา ถอยมาดั้มได้ครับ นี่ เอามาเบิ่งรถเกรดครับผม มันสิเกรดได้บ่ มีแต่หินครับผม ผมบ่รู้ว่ารถผู้ใดครับ หวังไว้ว่าคือจะเหมือนปูรูนะครับผม ธรรมดานี่บ่พลาดนะครับ คันทีมงานนี่ปูรูครับผม แต่ว่าอันนี้คือสิบ่แม่นดอก ติดงานทางอื่นแล้วว่าปูรูครับ เพราะว่าพี่น้อง รถเพิ่นแฮงครับผม รถรุ่นใดนี่ ผมยังบ่รู้ว่ารถรุ่นใดเลยครับ ปาดสองสามเทื่อก็เบิดครับผม รถคันใหญ่ครับ มาอีกแล้ว คูโบต้า ใหม่ๆ อยู่ครับผมนี่ ถุงยางปลิวแหว่งๆ อยู่ครับผม แกะกล่องเลยครับผมรถไถ ลุงใหญ่ยังแหวนตอนอยู่ครับ โอ้ 57 ครับผม แดงไดบันเรียบร้อยครับ รอรถดั้มมาอีกครับผม นานมากเลยเหรอ เอา หารถดั้มมาอีกครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม ตาคำปั่นกำลังจะหาวิธี แบบโบราณครับผม มากำจัดแตนครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่แตนอยู่นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิกำจัดกันจังใดครับ มีแต่มดแดงแล้วนี่ เรียบร้อย มันก็บินข้างนอกอยู่ แต่ว่า จริง เนี่ย <laughs> หมดแล้ว มดแดงเขาครอบครองหมดแล้ว <laughs> สูตรได้ว่าพ่อใหญ่คำปั่น <laughs> นี่ตัว บ่มีนี่ล่ะ
มันจะมาไอ้อันนี้ต้นแล้วเนาะ
บินอยู่นี่ บินอยู่ออกห่างๆ นี่ แต่ว่าอยู่ในรังอะ ห่วย นำคนตัวนี้
เดี๋ยวมันจะไปอยู่ต้นใหญ่แล้วสิ
แม่น นี่บินอยู่ข้างนอกอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ คำปั่นเพิ่นตัดต้นไม้ออกเบิดแล้วครับ โล่งแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวซูมไปให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าข้างในน่ะมันเป็นยังไงครับ โอ้ มีแม่แตนเข้าไปครับผม พี่น้องครับผม สู้มดบ่ได้อีหลีครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องเข้าไปใกล้ครับ มดมันกัดเอาตายแซ่นก็มีครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับ สู้มดบ่ได้อีหลีครับผม นี่ มันกัดเอาตายแซ่นครับนี่ สองตัวนี่ นี่กำลังหามไปครับ พี่น้อง นี่มันกำลังสิหามไปครับผม แล้วก็ต่อไปมันก็สิจ่อกินลูกบัดนี้ นี่ครับ เอาแม่ ยังมาตอมคนไหมล่ะ พี่น้องเบิ่งเอาครับ เสร็จเลยครับผม <laughs> เองได้ครับ สู้มดบ่ได้ สูตรพ่อใหญ่คำปันครับผม เรียบร้อยเลยมด เองใด เองใด ถอย ถอยครับผม แม่มันเริ่มวนมาจากหน่อยนึงแล้ว พุ่นเจ้าของเพิ่นครับ เสียสีส้มครับผม วิธีกำจัดแตนครับผม ถ้ามีแตนอยู่นำบ้าน อยู่ใกล้บ้านครับ เอา กำจัดโดยวิธีพ่อใหญ่คำปันครับ ผมบ่สงวนลิขสิทธิ์ เรียบร้อยครับผม ซาเล้งเพิ่นมาครับ ไปยากแน่นะครับผม ช่วงนี้ช่วงกำลังซ่อมแซมครับ ไหวบ่ครับผม ไหวไหม งานเข้ารถดั้มก็มา เอา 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 ไอ้ <laughs> พี่น้องงานเข้าครับผม พี่น้อง โอ้ย มันบ่แม่นแล้ว เดี๋ยว <laughs> มันกระเด็นใส่ผมครับ รถดั้มจะเพิ่มเด้อ เว้ย โอ้ย เต็มหมดเลย เอ้า พ้นยัง ลองขึ้นมึงดูครับ เอ้ย ได้เรื่องเลยครับผม อ้าว พี่น้องครับผม ข้าจะเข็นรถ รถดั้มมาเทบุญเฉยเลย เอายังไง ลบ โอ้ เทผุ่นเบิดเลยครับผมพี่น้อง อ้าว หลบกันอยู่นี่ละบาดนี่ เมื่อกี้ข้าจะเข็นรถครับ เข็นรถใส่พ่อใหญ่เนี่ยมันขี้ตมเต็มตัวเลยครับตอนนี้ เพิ่นบ่รับผิดชอบผมเลย ไปอาลาดเลย งานเข้าครับผม <laughs> ขี้ตมพี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> เบิ่งเอา เจ้าของว่าไอ้ซาเล้งเนี่ยบ่รับผิดชอบผมเลยครับผม โอ้ย อุตส่าห์ทำดีครับ ขี้ตมเต็มตัวเลย รถดั้มก็เทอยู่พุ่นอีก เอายังไง ว้าว แม่นแนวละพี่น้อง โอ้ย ผานี่สุดยอดเลยครับ คูโบต้า 57 ครับผม ปาดเอา ปาดเอาเลย เอาลงกี่คันนี่ กี่เที่ยวนี่ เพิ่งได้สอง จัดมา 10 เที่ยวครับผม 10 เที่ยวแล้วก็จะตามด้วยไอ้ลูกรังครับพี่น้อง โอ้ รถดั้มจะกลับแล้วครับผม บึ้มบึ้นบึ้นอยู่ทางนี้ ข้างหลังนี่ครับ เอาไปอีกคันหนึ่งแหละครับผม งานที่เขาผมอีกบ่ จังเถอะเบิ่งเด้อ โอ้ แรงดีเว้ย โอ้ แรงดีครับคันนี้ โอ้ สบายสบายเลย บ่ต้องเข็นซอย ผัก ไอ้หญ้าให้งัวล้นเบิดละพุ่น ไปได้บ่ ไปได้เสยครับ สบายสบาย เพิ่นไปเสยครับ ดีคือกัน ผมบ่ได้ซอยครับผม นำโดยนายก เอ้า ประหยัด เกี่ยวรำครับผม นี่ก็ สท. ครับผม เขต 2 ที่เฮ็ดถนนนี่แหละครับ เพิ่นว่า แต่ว่าผมบ่ท้าทายอีกแล้ว เพราะว่าหยัง โอ้ย ชั่วสิมาแต่ละเที่ยวเนาะ เป็นชั่วโมงครับผม เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง ให้พี่น้องฮู้ว่านี่ สท. บ้านผม เพิ่นมาพัฒนา เข้ามาเฮ็ดงานได้เดือนเดียวครับผม เห็นความลำบากประชาชน จัดให้เลยครับ พัฒนาทันทีครับผม เอ้า พี่น้อง ติดตามครับผม นายห้วยราช ศิวะ ศรีแก้ว มื้อนี้ กับทีมงาน สท. ตำบลสามแวงครับ นายกประหยัด เกี่ยวรำครับผม พัฒนามื้อนี้ พัฒนาให้ประชาชน เอ้า จบคลิปแล้วครับผม สวัสดีครับ ผู้ใดสวัสดีบ่ได้ผู้ใด <laughs> นี่ สท. หนุ่มครับผม หนุ่มๆ อยู่เด้อนี่ เขต 2 ครับ บุรีรัมย์พร้อมบ่ เออ ลืมบอก ยังปรับอีกอยู่ครับผม พ่อ พี่น้อง ส่ำนี้นะครับ ผมบ่ถ่ายเบิดหรอกครับผม 10 คันเที่ยว เที่ยวคันเนี่ย เป็นชั่วโมง ก็บ่มาครับผม นี่ ลงหินคุกพร้อม เพิ่นว่าแม่นบ่
เที่ยวหลัง เที่ยวหลัง
เที่ยวรอบหลังเนาะ ลงหินคุกเนาะ นี่พี่น้อง ซ่อมแซมถนนให้ประชาชนครับผม เพิ่งเข้ามาเฮ็ดงานได้เดือนเดียวนะครับนี่ ทีมงาน สว บ้านผม สามแวง เออ โอ้ย โอ้แม่น โป้ผิดพี่น้อง <laughs> สท สท นี่ นี่ โอ้ย ที่เลื่อนขั้นได้เป็น สว ครับผม <laughs> สท เขต ฮะ เขตใดของเฮา เขตใด เขต 2 ครับผม นี่ นี่ครับ ตำบลสามแวง ห้วยราช นี่ครับ